อยลูกทอยเบาๆเบาๆเอาไปไกลแล้ว อ่ะผมหยิบให้ อ่ะนับ
1 2 3 4
อ่ะแล้วต่อด้วยลูกนี้สีแล้วอะไรลูก
5 6 7
โอเคไปหยิบ อ่ะวางตรงไหนเมื่อกี้นับได้เท่าไหร่
7
โอเค Good boy กลับมากลับมาทอยทอยทอยเบาๆลูกทอยเบาๆ ทอยเบาๆนะ นับ เอามาชนกันนับ
1 2 3 4
สีละอะไรลูก
5
ไม่ใหม่เอาไหนเอาใหม่นับใหม่นับใหม่นับทีละลูก
1 2 3 4
สี่แล้ว
5 6
โอเคไปหยิบ ไปหยิบเลขเอ้ยไปหยิบแม่เหล็กไปแปะ
คัน
ไปหยิบก่อน
คัน คัน
ไปหยิบก่อนเดี๋ยวลืมเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวลืม
6
โอเคไม่ลืมเอาแปะ1 เม็ด1 เม็ดแปะเลย อยู่ไหนเลขอยู่ไหนลูก อยู่จังเร็วๆลูก1 เม็ดครับ1 เม็ดเอามามีทอยแล้วนะ แปะเสร็จยังครับ ริวจังครับ ริวจัง แปะเสร็จยังครับ
ยัง
แปะเร็ว
6
โอเคกู๊ดบอยมากกลับมา กลับมาลูกกลับมากลับมา ทอยไหม โอ้โหอ่ะเยอะเลยอ่ะนับ
1 2 3 4
อ่ะต่อ
5 6 7 8 9 10
โอเคเอาหยิบ เม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอไม่ต้องแปะหน้าหลังโอเคแปะด้านหลังพอ ด้านหลังตัวเลขลูกโอเคอ่ะมาอีกทีนึงที่สุดท้าย ทอย ทอย
1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9
อ้าวไป โอเค อีกทีนึงที่สุดท้ายที่สุดท้าย โยนสองลูกหรอกโยนสองลูกพร้อมกัน โอเคมาชนกันนับ
1 2 3
โอเคอ้าวยิบ
4 4
ยิบ Good boy เอาไว้ข้างหลังที่ลูกไว้ข้างหลังไว้ข้างหลังเลข
ข้างหลังเลย
ไม่ไว้